จากคลิปที่แล้วผมได้เดินทางมาเที่ยวน้ำตกตาดสะเดาในอำเภอไทรโยคและได้ปรึกษากับเพื่อนว่าเราจะไปไหนต่อหรือเปล่า โดยทริปนี้เราได้เดินทางเข้าสู่บ้านอิต่องเมืองแห่งหมอก มาดูกันว่าบรรยากาศบ้านอิต่องหน้าฝนจะเป็นยังไง
ลุงไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย น้องไปส่งแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวเราเดินทางมุ่งหน้าสู่บ้านอิต่องกันต่อนะครับ อ้าว ส่งนู่นเหรอ บ๊ายบาย นี่นะครับแถวนี้นะก็ที่เที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลขสามสองสามกาญจนบุรีทองผาภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่บ้านอิต่องกันนะครับ ก็ รอบนี้มาไม่ได้ค้างนะครับทุกคน มา one day trip นะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมไปเที่ยวน้ำตกตาดสะเดานะครับก็สวยมากตอนนี้น้ำแบบเยอะมากก็เลยขึ้นมาตรงลานกลางเต็นท์ของลุงเปียกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแวะเติมน้ำมันนะครับก่อนขึ้นอิต่องก็คือตรงปตท หินแหลมนะครับ ทำไมไฟเบรกค้าง น้ำพุร้อนหินดาดเลี้ยวขวาตรงนี้นะก็จะเป็นแบบเหมือนอาบน้ำแร่นะครับแช่น้ำร้อนประมาณนี้ ที่เคยเข้ามานะ ช่วงนี้ที่เป็นคลองนี่คือเป็นน้ำป่าหมดเลยนะ ทองผาภูมิยี่สิบเอ็ดกิโล เย้เติมน้ำมันกันนะครับโอ้เพิ่งลงมาขีดแดงนะ
ตอนนี้อยู่ปตทหินแหลมนะครับ จัดหมูปิ้งก่อนสองไม้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวนั้นบนนะ ผมไม่แน่ใจว่าร้านอะไรอร่อยเดี๋ยวลองสุ่มดูเหมือนกัน ก็คิดว่าจะพาขึ้นเนินช้างศึกเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาเที่ยวในหมู่บ้านอิต่องนะ อยากเจอหมอกมาก เพราะว่าถ้ามาหมู่บ้านอิต่องต้องเจอหมอกนะ มันถึงจะแบบสวย เพราะว่าบ้านอิต่องนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านเมืองแห่งหมอกนะครับ เป็นเมืองแห่งหมอก เมื่อกี้นะครับเติมน้ำมันจากบ้านเรานะ มาถึงทองผาภูมิเนี่ยเราใช้ค่าน้ำมันไป สองร้อยสิบ บาทนะครับ ระยะทาง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โล ได้ค่าเฉลี่ยตอนนี้ สี่สิบเก้า โลลิตร แต่รู้สึกว่าของคุณทัศน์น่าจะประหยัดกว่านะ เดี๋ยวคุณทัศน์จะจับทางนี้แหละ ของเราก็ตก ศูนย์จุดเจ็ด บาทต่อกิโลนะครับ ก็ถือประหยัด แต่ว่าถ้าเอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาก็ผมว่าน่าจะประมาณ ห้าสิบห้า โลลิตรได้ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ประมาณนี้
โอ้ยอย่างสวยเลยดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกนะครับ ถ้าจะไปทางสังขะเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ แต่ถ้าเราไปอิต่องบ้านปิล็อกก็ทางนี้เลยตรงไปอย่างเดียวนะครับ นี่ผมจะให้ดูตรงนี้วิวสวยมากนี่ ด้านล่างก็เป็นแม่น้ำแควนะครับ โหสวยมากดูดิ เหมือนวิวเมืองนอกเลย เนี่ยครับทางซ้ายทางขวานะก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะ โอ้โหน้ำขึ้นนะครับ เนี่ยตรงนี้กางเต็นท์ได้ แต่ว่า โหน้ำขึ้นนะครับ บาบะ เออใช่ เราเคยมากางบาบะ เดี๋ยวรอบนี้มาอัปเดตกันด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยเขาทำทางถึงบ้านอีต่องแบบดีแล้วหรือเปล่านะครับ หรือมีเส้นไหนที่มันยังพังอยู่อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ แต่ทางจากทองผาภูมิมาแถวนี้ก็ถนนดีเลยช่วงนี้น้ำเยอะมากอะเป็นน้ำป่านะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็จะมีทางแยกนะครับ ไปบ้านไร่กับไปทางปิล็อก เราก็เลี้ยวไปทางปิล็อกเลย อีกสามสิบสี่กิโล โอ้ยทางดีนะเนี่ย ทำถึงแค่ตรงนี้ แต่ก็โอเคนะครับ เป็น ลาดยาง นี่นะเขาเขาทำทางใหม่แล้วเนี่ย ก็ดีอยู่เนาะ ทางก็เนี่ยครับประมาณนี้ เมื่อก่อนนะครับ ถนนไม่ใช่อย่างนี้นะ เมื่อก่อนก็จะเป็นถนนที่แบบ พังๆ ปีนี้ถือว่าดีแล้วนะ มีบางช่วงถนนพังด้วยนะครับ น่ากลัวมากเลย ไหลทางชำรุด อ๋อ นี่เขาอุดละ ดูดิ พังแบบพังหนักมากนะเนี่ย ตอนนี้อากาศดีมากเลยนะครับ เย็นมากเลยตอนเนี้ย ขึ้นมาสูงแล้วด้วยนะ ก็ถนนยังไม่เจอทางที่แบบมันต้องลุยนะครับ มันโอเคเลยอะ เขาทำใหม่หมดละ เขาช้างเผือก ตรงนี้เหรอหมอกยังลงอยู่นะครับ ตรงนู้น แต่ว่าไม่แน่ใจว่าที่หมู่บ้านจะเจอหมอกไหมนะ ถ้าเจอก็ดีนะ ฟินเลย โอ้โห ฝนตกอีกนะครับ เฮ้ย ถึงหมู่บ้านแล้ว อันนี้จะเป็นปิล็อกนะครับ ถ้าหมู่บ้านอิต่องจะเข้าไปอีกประมาณสองกิโลนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไป ไปนี่ก่อนดีกว่า ไป เดี๋ยวเราขึ้นเนินช้างศึกก่อนดีกว่า อื้อหือนี่แหละ มาถึงอิต่องมันต้องมีหมอก โอ้ย สดชื่น นี่มันต้องได้ลุยอย่างนี้แหละ นี่แหละอิต่องที่ต้องการ วู้ โอ้ยหมอกปะทะหน้าเลยเนี่ยครับ
วันนี้เราเจอหมอกนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนก่อน แต่คือจริงๆ ขึ้นเนินช้างศึกอะฟ้ามันต้องเปิดแล้วเราจะมองเห็นหมู่บ้านข้างล่าง แต่ถ้าเราไปอยู่ที่หมู่บ้าน มันต้องมีหมอกมันถึงจะสวยนะครับ <laughs> อันนี้คือแบบหมอกหนา อันนี้คุณทัชครั้งแรกปะ
ครั้งแรกโคตรดี
ก็ดี อันอันนี้คือแบบเรามาแล้วแบบเขาเรียกว่า top view ของที่นี่นะครับ มันก็เลยก็เลยแบบสดชื่นอย่างเงี้ยนะเออใช่
ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
คือบางรอบมาเราก็เจอแต่แดด ซึ่งมันพอแดดปุ๊บมันก็แบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ สวย นี่มันจะมีธงอยู่นี่ครับทุกคน นี่ น่าจะแถวนู้น น่าจะฝั่งนู้นเพื่อนบ้าน แต่ว่าบ้านปิล็อกตรงนี้ คือถ้าฟ้าเปิดอะเรามองเห็นเลย
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าหมู่บ้านกันนะครับ ผมว่าหมู่บ้านนี้น่าจะสวยแหละ มีหมอก ว้าว ข้างล่างมีหมอกเหมือนกันนะครับ ที่หมู่บ้านเห็นแล้ว
นี่ทุกคนถึงแล้ว เสาร์อาทิตย์รถเต็มหมดเลยนะครับทุกคน นี่หมอกลงนะครับ นี่แหละเราถึงแล้วนี่แหละ ป่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกัน
บ้านอิต่อง หมู่บ้านเล็กๆ ในหุบเขา ตั้งอยู่ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เมืองแห่งเหมืองแร่ ที่เคยรุ่งเรืองในอดีต หลังจากตำนานอันรุ่งโรจน์ได้ปิดตัวลง คงไว้ซึ่งหมู่บ้านท่องเที่ยวยอดฮิตที่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ เหมือนมีเวทมนต์สะกดให้นักท่องเที่ยวผู้โหยหาธรรมชาติ เดินทางเข้ามาสัมผัสอากาศอันบริสุทธิ์ ยิ่งในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะได้พบกับภาพไอหมอกที่ปกคลุมทั้งหมู่บ้าน กลายเป็นภาพที่ค่อนข้างโรแมนติกงดงามมากๆ ที่หมู่บ้านแห่งนี้
ครับ ที่บ้านอิต่องเนี่ยเราสามารถมาเขียนนะครับ เขียนแล้วก็ได้เนี่ย แล้วก็เอามาห้อยตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เหมือนกันนะครับเนี่ย นี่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 เห็นไหม หมอกลงนะครับ คือที่เนี่ยนะครับ ก็ฉายาหลักๆเลยก็คือเมืองแห่งหมอกนะครับ หมู่บ้านอิต่อง นี่เรามา ได้เจอบรรยากาศกับหมอกนี่ครับ คุ้มแล้ว นี่ผมเคยมานอนตรงนี้ ก็กลางคืนอ่ะ วันนั้นอ่ะ ฝนตกนะครับ แล้วผมก็นั่งกินหมูกระทะด้านล่างเนี่ย แล้วแบบหมอกเข้ามาหาแบบ โอ้โห มีผุพังโฮมสเตย์นะ ถ้าใครจะมาเสาร์อาทิตย์นะครับ แนะนำว่าจองดีกว่า เพราะว่าผมเห็นป้ายนี่คือเต็ม เต็มเกือบหมดเลยนะ น่ากิน น่ากิน ผมจะบอกว่าที่พักอ่ะส่วนใหญ่นะจะเริ่มต้นที่หลักพันนะครับ น่าจะประมาณพันหนึ่งพันสองอะไรเงี้ยที่ที่ผมเคยมาพักนะครับ แต่ว่าบรรยากาศคือแบบคล้ายกันหมดเลยนะครับ แต่ก็ต้องดูโซนด้วยว่าจะเอาติดริมน้ำไหมถ้าติดริมน้ำริมบึงเนี่ยก็อาจจะแพงขึ้นหน่อยนะครับ ตอนนี้คือหมอกลงนะครับ เอ้ยไม่ดิ ตอนนี้คือฝนลงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้หาร่มก่อน ฝนลงแล้วหมอกหายเลย <laughs> เดี๋ยวก็หยุดแหละ มันน่าจะแบบตกแบบแป๊บนึงเดี๋ยวหมอกก็ลงแหละ
นี่หมอกมันหนา แต่เน็ตมันจะเน่าๆนิดๆบางที
สัญญาณเต็ม อันนี้ของ True ใช่ไหม
ใช่
เอ เอส รู้สึกจะเต็มเหมือนกัน แล้วก็ ดี แท็ก เขาบอกว่าตรงนี้เต็ม ตรงนี้เน็ตแรงเนาะ
บริเวณนี้แต่ถ้าเข้าไปอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ รู้สึกว่าจะหน่วงๆหน่อยเน็ต
บรรยากาศดีจริง นี่แหละครับ เมืองแห่งหมอก อากาศดีนะ น่าจะประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาได้เลยเนี่ย หนาวแล้วเนี่ย ตอนนี้เริ่มหนาวละนี่ทุกคนยังอยู่นะครับ ดูดิ หนามากทุกคน มองไม่เห็นแล้วอะ หิวอีกแล้วอะทัด
กินเลยเอาให้เต็มที่
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว ง่วงง่วง เดี๋ยวไปกินในเมืองเนี่ย เมืองเมืองกาญ เวลคัมอีแดง <laughs> ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ สี่โมงป่ะ สี่โมงครึ่งป่ะตอนนี้
ใช่สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะขับกลับถึงกรุงเทพกี่โมงนะครับ บอกเลยว่ายาวๆกันคืนนี้ จริงๆก็ไม่ได้ไหลมาถึงนี่หรอก แต่ว่ามันก็ใกล้ละก็เลยอ่ะ สักหน่อยละกัน เพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้มาเลยนะครับ ต้องถามคุณทัชก่อนว่าพอเปลี่ยน feel มาเป็นแบบรถเวฟเป็นไงบ้าง
สนุกสนุก
ปวดดัก
ปวดคนปวดด้วยความที่เบาะมันเล็กอะแต่มันขี่สนุก
เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าจะลากคุณทัชออกมาอีกนะ <laughs> อันนี้คือต้องบอกก่อนว่ารถเดิมนะครับรถเดิมแบบเดิมสนิทเลยไปเดินทางกันดีกว่าทุกคนดูสภาพรถ แบบคุ้มอ่ะคุ้มที่แบบได้มาแต่ละที่คือแบบเออชอบเลยก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าไปถึงบ้านกี่โมงแล้วก็ค่าน้ำมันรวมทริปเนี้ยเท่าไหร่นะครับก็คือตอนนี้เราเติมไปสองร้อยสิบนะครับก็คือจากบ้านมาถึงปั๊มน้ำมันปตทหินแหลมเดี๋ยวลงไปทองผาภูมิก็น่าจะเติมอีกทีนึงนะครับ ไป เออแปลกใจนะเนี่ยเราเติมพร้อมกันก่อนขึ้นทองผาภูมินะครับเติมเท่ากันเลยแล้วก็มาตรงเนี้ยต่างกันสิบบาทนะครับเดี๋ยวลองคำนวณของคันนี้ถังเนี้ยเราวิ่งไปหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดกิโลนะที่เติมพร้อมกันก็เอาหนึ่งหกหนึ่งหาร สามจุดหนึ่งสามสามคันนี้ได้ห้าสิบเอ็ดโลลิตรนะครับส่วนรถเราเมื่อกี้เติมไป สองจุดแปด สองจุดแปดเจ็ด นี่ของเราได้ห้าหกโลลิตรเออแปลกว่ะ <laughs> นี่ขนาดรถหนักกว่าแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เวลาหก หกโมงสิบแปดนาทีนะครับเออเกือบห้าโมงก็ประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วเพราะว่าบนเขานี่ก็คือถือว่าไกลอยู่นะ ไป ตีไว้สองทุ่มครึ่งนะครับอยู่ที่เมืองกาญแล้วน่าจะอีกประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงน่าจะถึงบ้านแล้วนะครับ ถึงบ้านแล้ว ห้าทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันกันเดี๋ยวไปถึงบ้านผมจะสรุปค่าน้ำมันให้ เอา อี สิบเต็มถังครับ
กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับทุกคน รถไม่มีอาการอะไรเลยนะ อืม แต่เสียอย่างน้องแดงเนี่ย ปลอกแฮนด์แข็งมาก บิดคันเร่งแบบปวดมือเลยอะ <laughs> นี่มาดูค่าน้ำมันรอบนี้นะครับ ระยะทางนะครับที่วิ่งไป เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า กิโล ไปกลับบ้านอีต่องนะครับ วันนี้ระยะนี้คือขี่รถไปเชียงใหม่ได้เลยนะเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ได้ค่าเฉลี่ย สี่สิบเก้าจุดหกสาม นะครับ น้องแดงมันมากินถังเนี่ย จากทองผาภูมิมาเมืองกาญนะครับ ก็ประมาณนี้ ทริปนี้นะผมได้เทียบกับตัว หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวใหม่นะครับ บางถังกินกว่านิดนึง บางถังเท่ากันนะครับ น้องแดงเป็นคนนำด้วย แล้วก็มีสัมภาระเนี่ยเต็มหมดเลย เผื่อเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับ เราจะไปไหนตามชมกันต่อไปนะคะ บ๊ายบาย